เมื่อเร็วๆนี้นะคะทางนิตยสาร Forbes ค่ะก็ได้จัดอันดับผู้หญิง 100 คนที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลกค่ะ โดยที่นายกรัฐมนตรีหญิงของเยอรมนีค่ะ นางแองเกลาเมอร์เคิลนะคะ ก็ได้ครองตำแหน่งถึง 2 สมัยเลยทีเดียวค่ะ ตามมาด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา นางฮิลลารีคลินตันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันสิคะว่าในอาเซียนนั้น ผู้หญิงท่านไหนนะคะ ติดอันดับผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลกบ้างค่ะ
เรามาดูกันที่คนแรกนะคะ เป็นนางองซานซูจีค่ะ หญิงแกร่งแห่งสหภาพเมียนมา ซึ่งเธอเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 19 และปัจจุบันนางองซานซูจีเนี่ยก็เป็นสสในสภาของพม่า เป็นผู้นำฝ่ายค้านของพรรค NLD และนิตยสาร Forbes ก็ได้บอกว่าที่เลือกเธอขึ้นมาอยู่ในท็อป 20 ก็เพราะว่าทั่วโลกเนี่ยให้การยอมรับว่านางองซานเป็นสัญลักษณ์ของการผลักดันให้เกิดประชาธิปไตยในพม่า หลังจากที่เธอได้รับอิสรภาพจากการโดนขังอยู่ในบ้านนานเกือบ 20 ปี และเธอก็ได้รับเลือกจากประชาชนให้มานั่งในเป็นผู้แทนในสภาค่ะ
พรรค NLD นะคะของนางองซานซูจีค่ะ ก็เมื่อเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมานะคะ ได้รับที่นั่งในสภาไปถึง 43 ที่นั่งจากทั้งหมด 45 ที่นั่งนะคะ ความพยายามในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแบบสันติวิธีของนางองซานซูจีนะคะ ก็เป็นที่ประจักษ์ไปสู่สายตาคนทั่วโลกค่ะ จนได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพค่ะ ซึ่งเธอเพิ่งจะได้มีโอกาสนะคะไปพูดกล่าวรับรางวัลนี้นะคะ หลังจากที่ได้รับมากว่าทั้งหมด 20 ปีค่ะ และนี่ก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้นางซูจีได้รับเกียรติไปพูดต่อหน้าสภาล่างของอังกฤษนะคะ เมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วค่ะ ซึ่งเป็นผู้หญิงสามัญชนคนแรกค่ะ ที่ได้พูดในสภาของอังกฤษค่ะ
และท่านต่อไปนะคะ เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาเราดีค่ะ นั่นก็คือนายกรัฐมนตรีของเรานั่นเองค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ อยู่ในอันดับที่ 30 ค่ะ ซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยก็เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของไทยจากการที่ชนะเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วนะคะ หลังลงเล่นการเมืองเพียงแค่ราวๆ 6 เดือนเท่านั้นเองค่ะ ซึ่ง Forbes ได้เขียนไว้ว่าท่านนายกต้องดูแลประชากรกว่า 67 ล้านคน และเป็นผู้นำประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 2 ของอาเซียนค่ะ
รัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะ ก็ได้ทำงานมาครบ 1 ปีแล้วค่ะ ก็ฝ่าฟันอุปสรรคมากมายเลยทีเดียวนะคะ รวมทั้งถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้วยค่ะ โดยมีนโยบายนะคะ ในเรื่องของแรงจูงใจที่เด่นๆนะคะ ก็จะเห็นเป็นเรื่องนโยบายจำนำข้าวค่ะ และก็คือนโยบายการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ ซึ่งมีข้อถกเถียงเป็นจำนวนมากนะคะ จนสุดท้ายนะคะ รัฐบาลก็พิจารณาที่จะทำตามข้อเสนอค่ะ ที่ศาลสั่งให้แก้เป็นรายมาตรา แทนที่จะแก้ทั้งฉบับนะคะ Forbes ไม่ได้ให้ข้อมูลกับเราค่ะว่าทำไมนายกหญิงของเราจึงติดอันดับ แต่ก็บอกถึงว่าประวัติจบจากที่ไหนมา แล้วก็มีครอบครัวแล้ว และพูดถึงเรื่องที่เธอให้ความสำคัญกับสื่อโซเชียลมีเดียด้วยค่ะ แล้วก็พูดถึงเรื่องมีคนที่มาตามเธอใน Twitter นะคะ มากถึง 80,000 คนเลยทีเดียวค่ะ
ต่อไปค่ะเป็นอันดับที่ 72 ใน list ของ Forbes 100 ผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกนะคะ ก็คือนางศรีมุลยานีอินทราวาติ ชาวอินโดนีเซียค่ะ อยู่ในอันดับที่ 72 คุณศรีมุลยานีเนี่ยเป็นกรรมการผู้จัดการและเป็นผู้หญิงที่ทำงานในระดับอาวุโสที่สุดในธนาคารโลกหรือที่เรารู้จักกันใน World Bank นะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2553 นางคุณศรีมุลยานีมีหน้าที่ดูแลการทำงานของธนาคารโลกเกือบทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นในทวีปเอเชีย แอฟริกา ยุโรป อเมริกาใต้ และตะวันออกกลาง ซึ่งเธอก็ยังเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของประเทศอินโดนีเซียตั้งแต่ปี 2548 ถึง 2553 และในระหว่างที่ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็สามารถที่จะลดหนี้ของประเทศลงได้ถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ และก็เพิ่มกองทุนสำรองได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ของประเทศถึง 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
และท่านต่อไปนะคะในอันดับที่ 74 ค่ะ คุณชัวซอกคุงจากประเทศสิงคโปร์นะคะ ซึ่งคุณชัวซอกคุงนะคะเป็น CEO นะคะของกลุ่มบริษัทซิงเทลค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในด้านการสื่อสารและโทรคมนาคมนะคะ โดยมีฐานลูกค้ามากถึง 445 ล้านคนค่ะ โดยวิสัยทัศน์ของการทำงานของคุณชัวซอกคุงนะคะ คือบริษัทเนี่ยจะต้องเป็นที่หนึ่งในด้านสื่อผสมเพื่องานโฆษณาและประชาสัมพันธ์ในเอเชียแปซิฟิกค่ะ ซึ่งซิงเทลนะคะมีบริษัทอยู่ในทั้งหมด 26 ประเทศนะคะ และมีพนักงานกว่า 23,000 คนเลยทีเดียวค่ะ คุณซัวนะคะรับตำแหน่ง CEO ของกลุ่มบริษัทซิงเทลเมื่อปี 2550 ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะทางบริษัทซิงเทลก็มีแผนที่จะปล่อยระบบการให้บริการอินเทอร์เน็ตบนมือถือในระบบ 4G ในประเทศสิงคโปร์ค่ะ รวมถึงระบบการจัดเก็บข้อมูลนะคะที่เราเรียกกันว่า Hybrid Cloud Computing นะคะในประเทศสิงคโปร์ ออสเตรเลีย และก็ฮ่องกงค่ะ
แล้วก็มาถึงคนสุดท้ายนะคะใน ผู้หญิงแกร่งในอาเซียนของเราอยู่ในลำดับที่ 76 ค่ะ คุณโฮชิง จากประเทศสิงคโปร์เช่นเดียวกันนะคะ และเป็นภริยาของนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุง และเป็น CEO ของกลุ่มเทมาเซกนั่นเอง ภายใต้การบริหารของโฮชิง เทมาเซกได้ขยายพอร์ตการลงทุนออกไปทั่วสิงคโปร์และเอเชียนะคะ โดยมูลค่าเพิ่มจาก 77,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็น 198,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในช่วงแค่ 10 ปีเท่านั้นเองค่ะ
นอกจากจะมีพอร์ตการลงทุนในเอเชียและสิงคโปร์ถึง72%ค่ะ บริษัทเทมาเซกเองนะคะยังเป็นที่รู้จักในตลาดทั่วโลกนะคะถึง28%ค่ะ นางโฮชิงนะคะก็ยังเคยเป็น CEO ค่ะของบริษัท Singapore Investment House นะคะในเดือนมกราคมปี 2558 ค่ะ ซึ่งเธอเองนะคะก็มีบทบาทในการยกระดับพอร์ตการลงทุนนะคะให้เป็นระดับโลกค่ะ คุณจรวีคะเราก็จะเห็นได้ว่าผู้หญิงเองก็มีความสามารถไม่แพ้ผู้ชายเลยทีเดียวค่ะ
ถูกต้องค่ะ เพราะเราจะเห็นจากใน list แล้วก็จะมีผู้หญิงจากทั่วโลกที่มาอยู่ใน list นี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ